สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ 5 เช้าข่าวดีนะครับกับคุณปาจรีและผมปิยลักษณ์นะครับหรือ
5เช้าข่าวดีค่ะ ค่ะลูกหมู
ลูกหมูกับลูกน้ำ
กับลูกน้ำสองลูกนะคะ <laughs> สองสารพัดสัตว์เลยทีเดียว วันนี้นะ
ชื่อเท่เลยทีเดียว
เลยนะคะ วันนี้เราก็แต่งกายกันแบบว่านะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวหนาวแล้วนะมีข่าวคราวมาฝากกันมากมาย
ครับ
ข่าวแรกนะคะ คุณหมูต้องบอกว่าเป็นข่าวที่แบบว่าสร้างความฮือฮามากเมื่อคุณตา
ยังไง
ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นนางแบบชื่อดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีข่าวคราวของคุณหมูมาฝากกันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ เรื่องราวของรูปที่มีทุกบ้าน
ครับ
ข่าววันนี้นะคะ
รูปของในหลวงของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ เราจะพาไปชมนะคะ บ้านของประสงค์นิกรนะคะ ที่มีหัวใจรักในหลวงท่านไหนนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ภาพนี้ท่านดูสง่า สง่ามากๆ แล้วก็ ดูเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ถึงชอบภาพนี้มากค่ะ ทุกๆภาพก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ภาพนี้ดูและประทับใจมากที่สุดค่ะ อย่างท่านพระกรณียกิจอย่างเช่น ท่านขนาดไปเยี่ยมคนต่างจังหวัดที่ท่านน่ะถกขากางเกงไปลุยน้ำ ขนาดอย่างนี้ท่านยัง ลำบาก บากบั่นอย่างเงี้ยท่าน ยังทำได้แล้วเราเป็นแค่ประชาชนทำไมยังทำอย่างท่านไม่ได้ล่ะคะขนาดท่านเป็นกษัตริย์ ท่านลำบากท่านยังทำเพื่อประชาชน แล้วเราอะ ทำไมไม่ทำให้พระองค์ท่าน มั่งล่ะ ขอให้สุขภาพพระองค์ท่านแข็งแรง เหมือนคนอายุ40เลยค่ะ เราก็ขอให้พระองค์ท่าน มีความสุขกับประสบนิกรของท่านแล้วขอให้ ประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นคนดีมากกว่านี้แล้วให้รักพระองค์ท่านและรักประเทศไทยมากที่สุดค่ะ
เป็นรูปที่มีทุกด้าน จะรวยหรือจนหรือว่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้านจริงๆนะครับ 5 ธันวา
ค่ะ
วันมหามงคลใกล้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถส่ง SMS มาได้นะครับ การแสดงความคิดเห็นหรือบอกรักพ่อก็ตาม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกรักพ่อหลวงนะคะสมเด็จ ของพวกเราปวงชนชาวไทยนะคะ ผ่าน SMS เบอร์เดิมเบอร์เดียวของเราค่ะ 4155557 ค่ะ